ดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่เดิมอีกแล้วนะคะ ก็คือสนามฉลองกรุงของเรา ก็เนื่องจากเมื่อวานฝนตกนะคะ วันนี้เราก็เลยได้ทำการเล่นที่เดิมอีก ใช่ ซึ่งแฟนคลับดูนะคะมารอ อันนี้เวลาห้าโมงสามห้าเอง
เข้ามาตั้งแต่ห้าโมงครับ
ใช่ เข้ามาตั้งแต่ห้าโมงนะคะ ตอนแรก เพราะว่าทางวงแจ้งว่าเราจะเล่นเริ่มกันที่ห้าโมงนะคะ เนื่องจากแบบ มันมีปัญหา เพราะว่าเมื่อวานอะฝนตก แล้วก็ sound check sound เครื่องเสียงกันใหม่อยู่
คีย์บอร์ดครับ
มันทำให้ late มาสามสิบห้า
สองครับ
แต่ว่าที่คุยกับพ่อยุทธแล้ว ยังไงก็ไม่เกินสี่สิบก็คือก็จะขึ้นแล้ว
สามครับ
อืม
ใช่ เพราะว่าเนื่องจากแบบอุปกรณ์มันมีปัญหา เพราะว่าเขาต้องถอดออกเมื่อวาน ใช่เพราะฝนมันลง
ฝนตก
สามบ่มา
หนัก
วันนี้สภาพพื้นเป็นไงบ้าง
อุ้ยสภาพบรรยากาศดูท้องฟ้า
สามบ่มาครับ
น้องรีบมา
แต่เราจะไม่ที่แบบ
โล่งโปร่งมากวันนี้
ติดต่อน้องไหนเอาแล้วครับ
วันนี้ยังไงก็จัดเต็ม
ตาสองครับ
ชดเชยเมื่อวาน
ไม่มาพลาดนะ
ทดสอบครับ
ไม่มาพลาดมาก วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ เพราะว่าไม่งั้น วันนี้วันสุดท้ายของรอบ on tour เพราะว่าเดี๋ยวก็จะกลับกทม เอ้ยกลับภาคอีสานยาว
เดียวโอเคครับ
มีงานเจ้าภาพยาวเลย
ถ้าเกิดไม่มาวันนี้ก็ถือว่าพลาดเลย
ใช่ รออีกนานเลยนะ กว่าจะได้ขึ้นมาเจอกันใหม่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ไม่โอเคครับ
ใช่ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศ
ไป
ไปดูไปดูทีมขายเราดีกว่า
ครับ
ทีมขายเราพร้อมขนาดไหน
เขาบอกพี่เอให้ฟังโทษนะ
โอเคครับ
นี่บรรดาทีมขายของเรานะคะ
พร้อมอีกแล้ว
อืม
โอเคครับ ฟังเลย
สวัสดีค่ะ
เช็คจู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 
สวัสดีจ้ะ
ค่ะ อันนี้พร้อมขายยังเนี่ย พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว
เดี๋ยว
อันนี้ร้าน ร้านร้านสองนะคะ เพราะว่าเราจัดร้านสามร้านนะคะ มีมีอีกฝั่งนู้นด้วย
โอเคครับ
แล้วจะพาไปดูอีกหนึ่งร้าน
เดี๋ยว สอง
ดูบรรยากาศดีกว่า ไปดูบรรยากาศ
กีตาร์คีย์บอร์ดครับ
เราเริ่มแล้ว
อืม อืม
เดี๋ยว เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวขอไป
บอกสายบริเป็นอย่างเรื่อง
เดี๋ยวพาไปดูฝั่ง
สายมีสัญญาณใหม่
แม่แม่ เอฟ ซี มารอแล้วครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ทีมขายฝั่งนี้นะคะ สู้ไหมคะวันนี้ ร้านนี้เอาลงกี่ลังคะร้อยห้าสิบลังขายหมดนะคะ
หมดแน่นอนเลยค่ะ
เอาช่วงบ่ายไม่เห็นไม่ใช่ชุดนี้ เห็นเต้นอยู่ในไลฟ์สดนะพี่พร้อมนะครับ วันนี้น่าจะเตรียมตัวรับแรงกระแทก เมื่อวานเขาเขาเก็บกดไงใช่ป่ะเมื่อวานเขาไม่ได้มาเที่ยวกัน เก็บกด
ใช่เก็บกดวันนี้
วันนี้ก็จะมากิน มาเต็มที่
เต็มที่นะ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็วันหยุด วันนี้จัดเต็มจัดเต็มกัน
ใช่ใช่ใช่
นี่
เลยเทน <laughs> เหมือนพี่เบียร์ครับโหดูมุมมีมุมเป็นของตัวเองแล้ววันนี้
สวัสดีค่ะ ดูซินี่เราเจอใคร
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับพี่บี้ครับ
สวัสดีครับ
เมื่อวานเป็นไง
โอ้ก็เปียกฝนไปกับน้องนั่นแหละ ก็เป็นกำลังใจจนกว่าน้องจะกลับนู่นแหละเมื่อวานก็โอ้โหอยู่กันจนถึงกี่ทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มนู่นแหละ
ใช่ เพราะว่า
วันนี้ครับบรรยากาศครับ รีบมากครับรีบมากครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับ รีบมาเลยมาเป็นกำลังใจให้กับทีมงานป๋าช่วยพาม่วนเจหลีพาเพลินชื่อนี้การันตีความมัน
ใช่
สโลแกนเขาของดีจริง
บรรยากาศดีมากวันนี้
ๆดีมากวันนี้วันนี้เห็นได้ข่าวว่าเต้ยตั้งแต่หกโมงเลยนะ
ฝนไม่ลง
อ่า
หกโมงเย็นเอาแล้วนู่นหน้าเวทีแฟนคลับ เอฟ ซี ให้การตอบรับเป็นอย่างดีกับทีมงานป๋าช่วยนี่
โหดูครับ แม่แม่มามารอกันแล้ว
สุดยอด
เหมือนกัน
สวัสดีครับ
เมื่อวานแบบสงสารมาก เมื่อวานมารอ
สุดยอดแฟนคลับ เอฟ ซี นี่แหละของแท้
ที่สุดเลย
แฟนคลับ เอฟ ซี มันต้องแบบนี้
ใช่
รู้ว่าเมื่อวานเป็นแบบไหนวันนี้รีบมาให้กำลังใจป๋าช่วยเห็นไหม รีบมาให้กำลังใจเต็มที่เห็นไหม
ที่สุดเลยเอามาหอสนามมาข่อยไล่สดเต็นเลยอันดับแรก
เออสุดยอดสุดยอด ปรบมือให้กับทีมงานด้วยปรบมือให้กับน้องมุกด้วยน้องอุ้ม
ที่สุดที่สุด
ครับ
นะครับวันนี้
ใช่
น้องอุ้มน้องมุก
วันนี้
ขอบคุณทุก
วันนี้
ต้องอายะนะ
กำลังใจนะครับ
สู้เต็มที่เลย
ใช่อายะ
ขอเป็นกำลังใจให้ผมว่า
สนามนี้คาดหวังมาก
ผมว่าดีแล้ว
คาดหวังกว่าทุกสนาม
ดีแล้วที่ยังอยู่ที่เดิมเพราะหนึ่งแฟนคลับ
ค่ะ
เอฟ ซี มาเมื่อวานก็เสียใจใช่ไหม
เสียใจ เพราะว่าบางคนน่ะเมื่อวานอยุธยา
เราก็เสียใจด้วย
ใช่
สมุทรปราการ
ภูเก็ตก็มา
โอ้โห
นั่งเครื่องมาจากภูเก็ตเพื่อจะมาดูที่นี่
ใช่
แล้วดีที่น้องอุ้มไม่ตัดสินใจย้ายไป แอล จี แล้วก็ขออยู่ตรงนี้สุดยอด
ใช่ค่ะ
เพราะหนึ่งเราได้น้ำน้ำน้ำใจจาก เอฟ ซี ที่เขาตั้งใจมาแล้วไง
อืม
ใช่ไหม
ใช่
เราก็ได้น้ำใจจากเขาเพราะว่าเราไม่ย้าย
ใช่ใช่
คุณมาผิดหวังแต่เราก็ขออยู่กับที่เพื่อ
ใช่
ใช่
ต้อนรับคุณเหมือนเดิม
ใช่อาจจะ
ใช่
นี่แหละ
นอนรอคืนนึง
นอนรอคืนหนึ่ง
นอนรออีกคืนหนึ่งวันนี้ที่เดิม
เนี่ย
แต่ก็สมการรอคอยนะวันนี้มาเร็ว
จริงวันนี้มาไวกันไวมาก
ดีใจมาก
ตกใจใช่ไหม
แบบเห็นตกใจ
เมื่อกี้จากนั้นยังไม่เสร็จปุ๊บหันมาอุ้ยถ่ายเก้าอี้แล้วตกใจเลย
เออ เออ
ตกใจมากวันนี้ว่า
ตกใจ
ก็ดีใจแหละเหมือนเหมือนเราดีใจกับลิเวอร์พูลวันที่ชนะ
ดีใจ
สองศูนย์ เนี่ยเฮ้ย
ไอ้ยะ
ทีมเดียวกันเลย
เห็นไหม
เฮ้ยแมนยูก็ชนะ
อุ้ย ทีมทีม
เซบี้ฮะ
แรง
ทีมเดียวกันเลยเสียบี้
ที่สิบดอก
เออ
ขึ้นฝนตกน่ะเบิ่ง
กระแส
แจมเกือกแจมเกือก
ลิเวอร์พูลอยู่ในรถเด้มาขึ้นอ่า
เออ
ก็จะได้แต่ลิเวอร์พูล
น้ำตกมาแล้วมันปล่อยป่า
มันเหมือนอะไรที่มันอยู่ในสายเลือดอ่ะเนี่ยมันอยู่ในสายเลือดเนี่ยมันอยู่ในสายเลือด
สายเลือดครับสายเลือดหมอลำก็อยู่ครับ
อ่า
เออไม่มีใครพูดถึงแมนยูเลยเออ
อ่า
เออ
เกือบตายเมื่อวานเนี่ย
ก็ชนะอยู่นะ
ชนะก็เกือบตายสองหนึ่ง
ขอบคุณครับพี่บี้สวัสดีครับเจอกันนะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เพจเฟซบุ๊กแล้วก็ยูทูบไลฟ์ทุกทุกท่านนะคะกดไลค์กด
ไม่เป็นใจแต่วันนี้
ร้านเลย
บอกนะคะ ตรงตามตรงกันไป
บรรยากาศดีครับพี่น้อง
ที่บอกนะครับ
มาให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ
เช็คระบบนิดนึงก่อน
ห้าโมงแล้วคุณหนึ่งมาเด้อพี่น้องเด้อมาตอนไหนกันท่าน
ตอนนี้กำลังเช็คระบบ
เป่ามาเป่ามาฝากด้วยพี่น้อง
เฝ้ามากเฝ้ามาก
ฝากส่งข่าวแชร์ข่าวซอยกันกับพี่น้อง
นี่นี่
พี่ฝากด้วยนะคะ
เดิมนะคะ
อ่อนเองเลยได้มานี่เดี๋ยวอัพคลิปลงเลยอ่อนเองเลยนะครับขอบคุณ
ใช่
วันนั้น
ครับ
คลิปวัดใช่
เพิ่งรู้ว่าน้องนุกก็เป็น เอฟ ซี ลูกทีมเหมือนกันนี่นะ
นี่ เป็นตัวแทนแฟนพันยงเลยตั้งแต่แบบสาวๆใช่ตั้งแต่ลิเวอร์พูลแบบ
สาว
ตั้งแต่เจอหลาดใช่ไหมดี
โอ้เจอหลาดใช่ ตั้งแต่เจอหลาดเจอหลาดออกยังนั่งร้องไห้อยู่เลย
ๆดูบรรยากาศนะครับ
เจอหลาดออกนั่งร้องไห้โอ้ย
ขอบคุณครับ
อันนี้เดี๋ยวเราจะมาแนะนำทีมขายของเราอีก ทีมหนึ่งนะคะ เป็นยังไงบ้างคะพร้อมขายหรือยัง พร้อมไหม
<laughs> จ้ะ
วันนี้ร้อยห้าสิบลังเอาให้หมดนะ พี่ฝากความหวังไว้ด้วย <laughs> อันนี้ทีมไลฟ์สดของเราทีมเดิมใช่ไหม
ที ทีมนี้ทีมนี้เราสดอยู่นู่น
อ๋ออันนี้ทีมมิกวันนี้เราจะเลิกกี่โมงคะ
ครับซาวเสร็จเริ่มเลยครับ
โอเค
เอาเสร็จเริ่มเลย
เราเสร็จเริ่มเลย
เราเริ่มเมื่อแต่เช้ายังไม่เสร็จแล้วครับ
แสงสีเสียงพร้อมใช่ไหมพี่พบวันนี้
พี่ว่า
พร้อมมากครับ
อ่ะเดี๋ยวพาไปดูข้างหลังก่อนนี่ เป็นไง ดูสิว่าพี่เขาทำอะไรกัน
กราฟิกเข้าที่หรือยังพี่พบ
เข้าแล้ว แต่ก็เปลี่ยนเรื่อยๆเลย
ใช่มีป่าช่วยพาม่วนด้วยนะ
มีดิโอ้นี่ไง
โอเค
ดีไม่ขึ้นทั้งคืนแช่ไว้เลย จอกลางดับ จอกลางดับ
กำลังเซตกันเต็มที่ครับทีมงาน
เดี๋ยวเรา
ทุกแผนกทุก
แก
ทุกส่วน
เดี๋ยวต้องไปไหว้รถเท้าก่อนนะ
โอเคโอเคเดี๋ยว คลิปนี้จะขออนุญาตเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราทำการ ไหว้รถพระของแม่สุภาพกัน
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ <laughs>
หลังจากที่เล่นฝนไปครับเมื่อคืน กลับมาใหม่ครับวันนี้
เออ พักผ่อนเต็มที่แล้ววันนี้เต็มที่แน่นอน
ครับเต็มที่ครับวันนี้ พักผ่อนเต็มที่ครับ วันนี้หน้างานก็ปลอดโปร่งครับผมสดใส
วันนี้วันนี้วันนี้สุดยอดละวันเนี้ยเพราะว่า
ใช่ครับ อีกไม่นานเกินรอครับอีกประมาณสักสิบกว่านาทีได้ครับ
อืม
เอ่อ check sound แล้วเราจะเล่นเลย
อดใจรอนิดนึงครับผม
ใจลอย
โอเคขอบคุณครับ ครับคลิปนี้ขออนุญาตเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เพจป๋าช่วยพาม่วนด้วยนะครับ YouTube ป๋าช่วยพาม่วนนะครับสวัสดีครับ